นี่ล่ะผู้เฒ่าเลี้ยงหลานพี่น้อง หลานบ่นอน ไห้
ตึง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 
ว่าคุณว่าคือแข็งถึงนี่
เออ ไห้ดี
ตึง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 
อืม
บัดยามแม่อยู่ไหนก็อยู่
พัวเด็กน้อยอยู่บ่นอนง่าย
เอ้ย
มันสบายเลย
ทันได้นอนเด้อพี่น้อง
มันสบาย
พู้นน่ะขนก็มีเด้น่ะ
นั่น
อืม พู้น ไห้ดีดีน่ะ
แต่ว่าน้ำลายน้ำ
เป็นไข่
หูน้ำตา
เออ เป็นหวัด
เป็นไข่ต้ม
เป็นไข่ต้ม
มันเป็นไข่ต้มพะนะ
เนี่ย
บัดย่
เนี่ยเนี่ย
ย่ามยังหนึ่งมันกันนั่นอยู่ดอกย่ามเป็นหนึ่งแบบเต็ม
อืม
มันทำให้หาย
เมื่อแม่นมาหยัง
เนี่ย
เออ
ยานวะเนี่ย เนี่ย ตาคนละกึ่งมั้ง
มันคือจังว่ามันอยากนอนอยู่แต่ว่ามันบังคับเจ้าของบ่อยาก
เออมันเป็นอันใจ
อา
อะเก่งเก่งเก่ง
เอาตบมือก่อนเก่งๆ สวัสดีครับ
ตอนกลางคืนไม่นอนตอนเช้าถึงจะหลับ
เดี๋ยวหมอตัวแง่มาเนี่ย
อา เออ
หมอตัวแง่
พี่ก็ตีกลองอยู่นั่นน่ะ พู้นน่ะ พู้นน่ะ อู้ย
อะไรใหญ่
เป็นน้อยกว่ายางดอก
หลานบ่อยากนอนแม่ใหญ่อยากนอนแม่นบ่
บ่ยังไงเด้อ มาท่านยืนอยู่
แม่ใหญ่อยากนอนกว่าหลานแม่นบ่
เว้ยอยากนอนกว่า
เออ
มันก็ปีนนั่นนั่นเด่นหัวนั่นนั่นน่ะ
เออ อืม
มันโหนพร้อมเด้
เออ นี่ล่ะ
ไปยืนเนี่ย ช่องโล่งเที่ยงนี่เด้ขึ้นขามือย่านไปเหมือนขาไปข้า
นี่หยังเหรอวิ
โอ๊ย มันอะไรเนี่ย ตัวอะไรน่ะ
ยา
ไปอาบยังละน้ำมันเนี่ย
จะอาบน้ำมื้อเนี่ย
อืม
บอก
โอ้ยอย่าบอกบอก
อืม
มันเย็นแล้ว
เออ เย็นแล้วไม่อาบ
เอาถุงเท้าขึ้นไป
มันเย็นแล้วจะไปอาบทำไมเจ๊
เย็นแล้วไม่ต้องอาบ
อืม
มันเย็นแล้ว
อาบู
อาบูอาบูอาบู
รอแลรอแล
อับ
รอแลรอแลรอแล
เย็นแล้วไม่ต้องอาบหรอก
รอแล
อืม
นี่ก็ดี
เพิ่นบอกไปอาบน้ำว่ามันเย็นแล้วนะพี่น้อง
จังไดก็เคย
มันก็อาบวางแรกมันก็บ่อาบอย่าง
เส้นไว้
อี
นี้
จะเอ๋
อืม
คันบ่อาบมันนอนบ่ได้ตัว
จะเอ๋
อืม
ถ้าลานขาเขาเลยเส้นหลายมืออยู่ดอก
จะเอ๋
ก็ไป
เขาถามมาเลยดอก
<laughs> เซ็นไว้ เซ็นไว้นะ บอกไปอาบน้ำอะ นี่ล่ะ
สังคมเลยว่ามันก็เส้นนี่เลย
เซ็นไว้จักสองมื้อวะ
อืม
<laughs> สมควรเลย
กวินจะเซ็นกี่วัน
ดื้อคือว่าดีเด้อ
เส้นให้อาบน้ำให้สองมื้อ20 บาท
แต่ว่าว่าท่านเส้นมานั่นว่าเห็นซักว่า
เซ็นสองมื้อ20 บาท
เนี่ย
มือซักแล้วแล่นต่อไปนอนเหมือนรุ่นมา กูจะในนอวะ กูดีเส้นหมู่บ้านก็ยังอาบแล้วก็ยังอีซัก
มันนี่ก็สาหัวหอมเนี่ยมันเนี่ย
เอาไว้มามัน บ่กล้าอาบเลย
อืม
ขันมันสิ
เดี๋ยวมันแล่นมาหอดบ้านวะ
ขันมันสินั่นมันสะบั้นหัวใจตัว
เขาต้องอาบแต่ยามเว้นตัว
อืม
มันหัวใจ
โสกัน
ดึกมา
เฮา
พี่น้องบ่ได้นอนง่าย
บ่ได้อาบเด้หนาว
ย่างก็เลยแม่ขาอีนี่เด้ไปนี่แล้วทบเข้าไปแม่ขาแม่
อืม <laughs> หนาวมาขาก็แข็งติ
เนี่ย
หนาวสะบั้นบ่เด้บ่ธรรมดาเด้
มันเป็นสะบั้น
อืม
ถ้าว่ากูแต่งตัวได้เลยอาบน้ำมาแล้วมา
ผมเคยเป็นสองเที่ย
เว้ย
ห่มผ้าก่อน
เว้ยหนาวต้องห่มตัว
ห่มสินน่ะนิดหน่อยมันจะอุ่น
สักดึดๆๆๆๆๆๆๆ
เออ
พี่บ่อาบออกมาเลยคอมผ้าแพรนี่ล่ะ